รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฟังอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นต้องหมัด อะไรนะ
ยาได้เข้าถึงสถานบำบัดได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ตลอดจนฟื้นฟูไม่ให้กลับไปเสพซ้ำอีก
ไม่ว่าคือนั้นมันกล้านไม่ได้ยองยกตัวให้ดังมาเป็นเดือน เพราะว่า
แป้นในน้องดำ มันดู
คนก็มือตัวห้าใคร
ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะพบกับรายการระเบียงใต้เราพาคุณผู้ชมนะคะมาคุยประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะและวันนี้พาคุณผู้ชมมาคุยในเรื่องของประเด็นที่เราควรขับเคลื่อนไปด้วยกันและจับมือแน่นๆเดินไปพร้อมกันค่ะนั่นก็คือการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั่นเองค่ะเพราะว่าปัญหายาเสพติดถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่เราจะต้องเห็นความสำคัญเป็นอันดับต้นนั่นเองค่ะและวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาอยู่ที่อำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีเพราะว่าที่นี่เขาสามารถขับเคลื่อนโครงการที่สร้างความยั่งยืนและช่วยบำบัดพี่น้องประชาชนที่หลงผิดในเรื่องของยาเสพติดค่ะและตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับร้อยตำรวจเอกสมเจตแก้วมณีนะคะซึ่งท่านเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่ลานจังหวัดปัตตานีนั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้ผู้กองได้พูดถึงก่อนเลยว่าปัญหายาเสพติดณปัจจุบันค่ะมันเป็นยังไงคะในมุมมองของท่านนะคะ
ในมุมมองของผมนะครับในมุมมองในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับปัญหายาเสพติดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่นะครับ มีปัญหาลุกลามบานปลายมากขึ้นนะครับส่งผลกระทบนะครับต่อ สภาพสังคมเศรษฐกิจนะครับ โดยเฉพาะชุมชนนะครับในพื้นที่อำเภอแม่ลานนะครับโดย ได้นะครับจาก จำนวนผู้ต้องหาคดีอาญาโดยเฉพาะสถานีตำรวจภูธรแม่ลานนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากปัญหายาเสพติดครับ
ค่ะค่ะแล้วปัญหาภาพรวมของประเทศล่ะคะมันเกิดปัญหาแล้วก็สร้างปัญหากับสังคมยังไงบ้างคะ
ครับก็ พี่น้องประชาชนทุกท่านก็ได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าข่าวในทีวีนะครับความรุนแรงของยาเสพติดนะครับ
ค่ะ
มี การก่อเหตุอาชญากรรมเพิ่มขึ้น นะครับโดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับนะทางรัฐบาลทางหน่วยงานราชการต่างๆก็พยายามแก้ไขปัญหาอยู่ครับผม
ค่ะ ในส่วนของแน่นอนว่าเมื่อสักครู่เราบอกว่า ยาเสพติดปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นวาระแห่งชาติที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันจับมือแน่นๆแล้วก็ไปด้วยกันหนึ่งโครงการที่เกิดขึ้นภายใต้การขับเคลื่อนของหน่วยงานของท่านนั่นก็คือโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน
ครับ ครับ ครับ
อยากจะให้ท่านพูดที่มาที่ไปของโครงการหน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงคะ
ครับขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะครับโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนนะครับคือโครงการเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับที่สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานอื่นๆนะครับเช่น หน่วยงานด้าน มหาดไทยนะครับโดย กรมปกครองนะครับแล้วก็หน่วยงานด้านสาธารณสุขและมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยงานนะครับที่ไม่ได้กล่าวถึงในที่นี้นะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะต้องเริ่มและดำเนินการโดยชุมชนนะครับถึงจะสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ครับ
ค่ะโครงการนี้มีการดำเนินการแบบบูรณาการร่วมกันเดินทางมากี่ปีแล้วคะ
โครงการนี้ใช้เวลามาสี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
นะครับโครงการนี้ใช้เวลามาสี่ปีนะครับจนถึงณปัจจุบันนะครับนะก็ หน่วยงานโดยเฉพาะที่ มีส่วนรับผิดชอบนะครับก็พยายาม ปรับปรุงโครงการนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับในพื้นที่จริงๆนะครับโดย
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เล็งเห็นว่านะครับถ้าถ้ายังแก้ไขปัญหาแบบเดิมนะครับโดยการเจ้าหน้าที่ลงมานะครับจะไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากว่าระดับรากหญ้านะครับชุมชนไม่มีส่วนในการขับเคลื่อนครับ
ค่ะแน่นอนว่าภาพรวมของประเทศไทยเราดำเนินการมาสี่ปีแล้ว
ครับ
ในพื้นที่อำเภอแม่ลานนะคะเราขับเคลื่อนมากี่ปีแล้วคะ
ในพื้นที่อำเภอแม่ลานขับเคลื่อนมาสามปีแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในจุดของบ้านป่าสวยล่ะคะเราขับเคลื่อนมากี่ปีคะ
บ้านป่าสวยปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกครับผมปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกครับ
ค่ะ ค่ะการดำเนินการของปีแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ ผู้นำชุมชนนะครับผู้นำหมู่บ้านท่านกำนันเพชรจันแจ่มเสแจ่มเสมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ารับการบำบัดนะครับเราใช้ระบบการสมัครใจครับ
ค่ะรูปแบบของการลงพื้นที่แต่ละครั้งนะคะเราจัดรูปแบบของการประชุมพบปะหรือลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ที่เข้าร่วมโครงการว่ายังไงคะ
ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเราต้องมา หน่วยงานต่างๆนะครับต้องมาบูรณาการนะครับกับส่วนของผู้นำชุมชนในท้องที่ก่อนอธิบายชี้แจงความเข้าใจนะครับของโครงการนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะให้ทางชุมชนเจ้าของพื้นที่นะครับไปพบปะพูดคุยกับชาวบ้านนะครับเพื่อเพื่อจะให้
ค่ะ ค่ะ
ค้นหานะครับค้นหาผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัดครับ
ค่ะ ในส่วนสถิติในพื้นที่รอบนี้ผู้เข้าร่วมโครงการกี่คนได้คะ
จำนวนสิบห้ารายครับ
ค่ะ สิบห้า รายช่วงวัยอยู่ในช่วงวัยไหนในการเริ่มต้น
อยู่ ครับอยู่ในช่วงวัยกลางคนนะครับ
ค่ะเหตุผลที่เราเลือกช่วงวัยกลางคนเพราะอะไรคะ
ครับ เพราะว่า เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับเรามีโครงการ ซี พี ที เอ็กซ์ ของอำเภออยู่นะครับสามารถเข้าไปพบปะพูดคุยได้นะครับแต่เราต้องการดึงเฉพาะแกนหลักแกนนำนะครับของผู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลงผิดที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ นะเพื่อจะดึงมาเป็นตัวอย่างเป็น case study ครับ
อือฮึค่ะ แน่นอนว่าห้วงเวลาของโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน มีห้วงเวลาระยะของการดำเนินการ
ครับ
ช่วงต้นช่วงกลางและช่วงปลาย ณ ปัจจุบันโครงการที่อยู่ที่นี่ที่บ้านป่าสวยอยู่ในระยะเวลาไหนแล้วคะ
คือณตอนนี้นะครับโครงการได้สิ้นสุดโครงการไปแล้วนะครับโดยเราได้เริ่มโครงการได้ได้เปิดนะครับการ
ค่ะ
จัดโครงการเมื่อวันที่สิบมิถุนายนนะครับและก็สิ้นสุดลงในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทาง โครงการนะครับทางเจ้าหน้าที่ทางผู้เกี่ยวข้องนะครับยังไม่หมดนะครับต้องติดตามน้องๆนะครับผู้ที่เข้ารับการบำบัดอีกหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ รูปแบบของการติดตามเราจะติดตามในลักษณะไหน
เราจะติดตามถึงบ้านเลยครับ
ค่ะ
เดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนมีอะไรให้ช่วยเหลือหรือเปล่าครับเราจะติดตามไปถึงบ้านเลยครับ
อือ ฮึ ค่ะ ในปีแรกที่เราดำเนินการอยากจะให้ท่านได้พูดหน่อยค่ะว่าเราประสบปัญหาอะไร และครั้งหน้าที่จะมีโครงการเราจะต้องดำเนินการยังไง
ครับคือปัญหาของโครงการนะครับ ช่วงระยะแรกๆนะครับระยะแรกๆนั่นคือชาวบ้านไม่เข้าใจนะครับคือปัญหายาเสพติดนะครับมันเป็นปัญหาละเอียดอ่อนนะครับถ้าผู้ปกครองหรือว่าญาติพี่น้องนะครับหรือว่าตัวผู้หลงผิดไป
ค่ะ ค่ะ
ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเองไม่ให้ความร่วมมือนะครับโครงการเราไม่สามารถเดินไปได้นะครับ
ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งนะครับคือระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะครับผมว่าสักสี่เดือน
อือฮึ
น่าจะโอเคน่าจะน่าจะเหมาะสมกว่านะครับเพราะว่าช่วงห้วงระยะเวลาที่ ผู้บำบัดกับ เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานส่วนงานราชการต่างๆนะครับได้สัมผัส เข้าไป แนะนำเข้าไปพูดคุยหรือว่าใช้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยระยะเวลามันน้อยไปครับผม
ค่ะ จนทุกวันนี้ระยะของการดำเนินการแน่นอนว่าล่วงเลยไปแล้ว
ครับ
อยู่ในระยะของการติดตามผลหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
อยากจะทราบว่าจากที่เราขับเคลื่อนมาในระยะเวลาที่เราดำเนินการ เราคืนคนดีสู่สังคมหรือปรับพฤติกรรมของน้องๆเยาวชนชุดนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ มีตอนนี้นะครับผู้ที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการนะครับสามารถ เลิกข้องเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จากสิบห้าคนก็ประมาณ หกถึงเจ็ด คน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี ต่อไปอยู่บางคนเราก็ต้องส่งตัวต่อ
ค่ะ
เพื่อเข้ารับการบำบัดรักษานะครับในสถานพยาบาลที่รับผิดชอบครับผม
ค่ะ อยากจะให้ท่านได้พูดฝากคุณผู้ชมถึงเรื่องของแนวทางป้องกันดูแลน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือหลงผิดอะค่ะ
ครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านนะครับที่มีบุตรหลานหรือว่าคนใกล้ชิดหรือญาติสนิทมิตรสหายนะครับที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหนึ่งนะครับคือครอบครัวนะครับคือเสาหลักนะครับที่ จะ ช่วยเหลือนะครับเราอย่าไปมองนะครับลูกหลานเราหรือว่าญาติพี่น้องเราที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับว่า คือถ้าเราปล่อยทิ้งเข้าไปนะครับนะต้อง ช่วยกัน ฉุดช่วยกันดึงไว้นะครับนะสิ่งสำคัญที่ที่สุดนะครับคือครอบครัวชุมชนนะครับต้องมีส่วนร่วม นะครับในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าเขาเรียกว่าเป็นพ่อบ้านเป็นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านครับ
ในการดูแลนะคะ น้องๆเยาวชนที่เข้าสู่โครงการนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยได้รับการแก้ปัญหาแล้ว อนาคตอยากจะให้มีการต่อยอดของโครงการนี้อย่างไร ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ช่วง แก็บมาฝาก
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะ มานี่เลยค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวบ้านๆสูตรโบราณ เพราะอะไรล่ะคะ ถึงทำให้เป็นที่ชื่นชอบสำหรับใครที่ชอบเส้นนะคะ ถึงจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านๆร้านนี้เด็ดแน่นอนนะคะ ร้านเล็กๆจนกลายเป็นขวัญใจของประชาชนทุกเพศทุกวัยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะ จะบอกว่าอย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นความอร่อยของการปรุงรสชาติน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแบบโบราณที่กลมกล่อมมีกลิ่นหอมสมุนไพร อย่างที่สองร้านค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดนัดมะพร้าวยะลา มีจำนวนคนมากมายที่มาจับจ่ายซื้อของที่นี่นะคะ และส่วนที่สามค่ะ ก็คือบรรยากาศที่ดี นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไป ติดอยู่กับริมรั้วด้านหลังของสถานีรถไฟยะลานะคะ ได้ feel ชมขบวนรถไฟวิ่งเข้าออกเทียบชานชาลา เพิ่มสีสันทานก๋วยเตี๋ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะทำให้ที่นี่ตลอดทั้งวันจะมีลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมานั่งกินกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยเฉพาะวันเสาร์นะคะ ที่ตลาดนัดจะเปิดขายของ รวมทั้งวันหยุดคือวันอาทิตย์ทุกคนก็จะเยอะมากทีเดียวค่ะที่มาที่ร้านนี้ ราคาก๋วยเตี๋ยวค่ะ ธรรมดา สี่สิบ บาท ถ้าพิเศษก็ ห้าสิบ บาทค่ะ มีเส้นให้เลือกหลายแบบ ใส่กับก็มีทั้งเนื้อเปื่อย ไก่ปีกไก่ขาไก่ลูกชิ้น ชอบอะไรใส่ได้หมดค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็นสูตรโบราณอย่างที่บอก ลูกค้าก็ตอบรับดีค่ะ ขายหมดทุกวัน วันละร้อยถ้วยทีเดียวนะคะ ส่วน signature ที่คนชอบสั่งมากก็จะเป็นมาม่าซึดะใส่ปีกใส่เนื้อค่ะ ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวก็คือเป็นน้ำซุปโบราณรสชาติของที่นี่นะคะ ออกรสชาติหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆค่ะ ร้านจะเปิดขายตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นค่ะ หยุดเฉพาะวันศุกร์นะคะ มาทานได้ที่ริมทางรถไฟโกดังข้าวสาร ถนนวิทูลอุทิศ สิบสอง ซอยหนึ่ง ตลาดเก่าด้านหลังสถานีรถไฟยะลาค่ะ มีที่นั่งให้เลือกทั้งในร้านและริมรั้วรถไฟฝั่งตรงกันข้าม บรรยากาศดี สามารถนั่งชมขบวนรถไฟวิ่งไปมาแบบชิลๆเพลินๆค่ะ
ช่วง แก๊สมาฝาก
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินการนะคะ ในการขับเคลื่อนที่จะสร้างคนดีสู่สังคม และก็ให้น้องๆเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลกับยาเสพติด โดยเฉพาะผ่านโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนค่ะ และเรานั่งอยู่ที่บ้านป่าสวยที่นี่เป็นหมู่ที่สองค่ะ และตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับเจ้าบ้านซึ่งจะเป็นพ่อบ้านที่ดูแลทุกคนในชุมชนนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับกำนันเพชรจันทระแจ่มเสนอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ให้กำนันได้พูดหน่อยว่าถ้าเราให้มุมมุมมองของเราเรามองสภาพปัญหายาเสพติดแบบภาพรวมของประเทศณตอนนี้เรามองว่ายังไงคะค่ะ
คือส่วนมากตอนนี้เด็กกำลังติดยาเยอะแต่พอได้โครงการเข้าโครงการนี้มา
อือฮึ
ทำให้ เด็กในชุมชน ต่างที่สมัครใจเข้ามาอยู่ในร่วมโครงการนี้ เข้าสู่สังคมครึ่งหนึ่งคือผมอยากพูดว่า
ค่ะ
รุ่นพี่อาจจะชวนรุ่นน้องในในครั้งต่อไป เราจะได้ห่างไกลเรื่องยาเสพติดสักทีครับเริ่มแรกของการ บำบัด ยาเสพติดผมก็ได้ประชาคมหมู่บ้านเพื่อต้องการหาคนที่ว่าสมัครใจจะมาร่วมโครงการ บำบัดยาเสพติดในชุมชนครับผม
ค่ะ ถามกำนันอย่างนี้ว่าเริ่มแรกพอรู้ว่าโครงการนี้จะเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านของเรา โครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน มีความกังวล มีความหนักใจหรือว่ายังไงบ้างไหมเอ่ย
ครับทีแรกพอเห็นตัวชื่อโครงการผมก็หนักใจครับ
หนักใจเพราะอะไรคะ
หนักใจเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาเด็กที่ไหนมาบำบัดยาเสพติด
ค่ะ
เพราะว่ายาเสพติดนี้ รู้กันทั่วทั่วทุกคนเลยว่ายาเสพติดมันยาก
ค่ะ
มันเป็นปัญหาระดับประเทศแต่ผมก็รู้ว่า
ค่ะ
มี ผมประชุมกับ ผู้ช่วยหาทางออกว่าเราจะร่วมโครงการนี้ยังไงแต่ผลสุดท้ายก็ได้ประชาคมหมู่บ้าน
ค่ะ
ว่าลูกหลานใครที่ว่าต้องการเลิกยาเสพติด
อือฮึ
ก็ให้มาร่วมโครงการชุมชนบำบัดยาเสพติดของ
ค่ะ
หมู่บ้าน
ค่ะ
ทีนี้ลงมติกันว่า ใครที่ว่าสมัครใจให้มา สมัครใจที่บ้านกำนันครับผม
ค่ะ พอเรามีการประชาคมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้โครงการก็เข้ามาสู่หมู่บ้านเรา สู่ชุมชนของเรา
ครับ ครับ
การดำเนินการนะคะ เขามาดำเนินการยังไงบ้างเอ่ย
คือพอตัวโครงการมาเสร็จปั๊บ ผมก็ได้ให้ผู้ที่ว่าประกาศไปล่วงหน้าแล้วว่า ผู้ใดที่ว่าสนใจอยากจะบำบัดด้วยตนเองเอาความสมัครใจไม่ต้องให้ตำรวจไปจับเอาแค่สมัครใจก่อนแต่เขาก็มาตามที่ว่าเราต้องการได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมก็ปลื้มใจว่าเออเขาก็ยังมีจิตใจว่าคิดจะเลิก
อืม
แต่โครงการนี้มาผมคิดว่าดีคือรุ่นพี่จะได้ชวนรุ่นน้อง ให้ได้ร่วมกับโครงการนี้แต่ผมหวังหวังว่าโครงการนี้คงจะ
อือฮึ
ให้อยู่แบบนี้ต่อไปผมหวังว่าอย่างน้อยก็รุ่นน้องก็ได้เห็นตัวอย่างแบบรุ่นพี่แล้วเขาคิดจะละเลิกได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ครั้งนี้เราพารุ่นพี่เข้าสู่โครงการจำนวน สิบห้า คนด้วยกัน
ครับผม
ถามว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเขายังไง ครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้จะถามว่าการเปลี่ยนแปลงครับครอบครัวมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
คือสมมุติว่าครอบครัวแต่ก่อนเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
ค่ะ
หนึ่งแต่ก่อนเคยตกเย็นลูกไม่รู้อยู่ไหนแต่ตอนนี้พอตกเย็นมาลูกก็กลับมากินข้าวพร้อมหน้าพ่อแม่
อือฮึ
อันนี้ผมถือว่า พ่อแม่ก็มีความปลื้มดีใจที่ว่าตกตอนเย็นมาปั๊บ ลูกก็ยังกลับมากินข้าวรู้หน้าที่รู้เวลาว่าเออเย็นเย็นแล้วกลับมากินข้าวพ่อแม่อันนี้ผม ภูมิใจมากครับ
ค่ะ แล้วตัวผู้ที่เข้าร่วมโครงการเองล่ะคะ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
คือตัวผู้ รับร่วมโครงการเองตอนนี้การเปลี่ยนแปลงคือเห็นได้ชัด คือพูดง่ายๆพวกยาเสพติดจะนอนตื่นสายแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่นอนตื่นสาย
ค่ะ
คือพูดดูตามความเป็นจริงผมมองได้ทุกบ้านว่าถ้าคนไหนเล่นยา จะนอนตื่นสายเพราะพวกนี้ตอนกลางคืนเขาจะไม่นอนไงเขาจะมานอนตอนเช้าแต่ตอนนี้เขากลับมานอนตอนเช้าเริ่มปกติ
ค่ะ อือฮึ
หกเจ็ดโมงเขาก็ตื่น กินข้าวกินอะไรก็ออกไปทำงานแต่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
คือพ่อแม่สบายใจตรงที่ว่าเขาตื่นเป็นเวลาเขารู้ว่าเออตอนตอนค่ำจะนอนแล้วตอนเช้าตอนกลางวันจะได้ทำงานแล้วแต่นี้ก็รู้หน้าที่ของเขาแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ ระยะเวลาของโครงการแน่นอนว่าเป็นโครงการระยะสั้นที่จัดมาให้กับชุมชน แต่ด้วยโครงการที่มีระยะสั้นอย่างนี้ค่ะ เรามีการบูรณาการร่วมกันแบบเดินจูงมือไปพร้อมกันหลายๆภาคส่วนและหลายๆหน่วยงาน แต่อยากจะถามกำนันว่าในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่มันสั้น แต่ว่าการพบปะมาเจอกันทั้งหน่วยงานทั้งผู้เข้าร่วมโครงการบ่อยหรือว่าถี่แค่ไหนคะ
ไม่ส่วนมากผมว่าให้บ่อยดีที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าคือมันได้ ได้ซึมไปเรื่อยๆนะถ้าว่าเราว่าบ่อยแต่ว่าเราถ้าเราทิ้งห่างแบบนี้เด็กมันก็มันจะห่างเหินแต่ถ้าเราว่าเอาทีทีไปเรื่อยๆเด็กมันจะซึมซับก็เหมือนเราเป็นทหารครับต้องฝึกทุกวันเพราะอะไรเพราะต้องการให้เขาซึมซับ
อือฮึค่ะ ค่ะ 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 อือฮึ
อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราห่างเหินไปเด็กจะไม่ซึมซับตัวนี้ผมอยากให้ ให้ทีเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมครับผม
ค่ะหลังจากนี้เมื่อสักครู่ท่านผู้กองได้พูดถึงว่าเป็นช่วงของการติดตามประเมินประเมินผลแล้วแหละว่าเขาจะหลุดพ้นจากวัฏจักรของยาเสพติดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ทางกำนันเองจะต้องเข้าไปช่วยติดตามประเมินผลยังไงบ้างไหมคะ
ครับคือตอนนี้ที่ว่าผมเข้าไปประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
คือ ผมดูจากครอบครัวแต่ก่อนยังไม่เป็นครอบครัวคนที่ว่ามีครอบครัวแต่เดี๋ยวนี้คือ
ค่ะ
เป็นครอบครัว โดยที่ว่าไม่ทะเลาะเบาะแว้งมาคือเขาพูดง่ายว่าเขาตั้งใจเขาตั้งใจแต่ไม่มีโครงการจะมารองรับตัวนี้คือตัวนี้คือตัวที่ว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะเลิก
ค่ะ อือฮึ
โดยที่ว่าเราไม่ได้ไปบังคับเขามาเลยแต่เขาตั้งใจว่าเขาจะเลิกเรื่องยาเสพติดพวกนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ห้วงอายุของกลุ่ม สิบห้า คนที่อยู่ในการดูแลของกำนันเนี่ย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะคะอีกครั้งหนึ่ง
มันมีตั้งแต่
ประมาณ
สี่สิบห้าก็มี
อือฮึ
แล้วก็ สิบ ยี่สิบกว่าก็มีครับอยู่นั้นนะครับ
อา ค่ะ ในส่วนนี้ก็คือถือว่าเป็นที่ในการนำร่องทีนี้หลังจากนี้ถ้าโครงการนี้ยังคงอยู่และดำเนินการต่อไป
ครับครับผม
ทางกำนันมองว่าเราควรขยายห้วงอายุหรือว่ากลุ่มเพิ่มเติมอีกไหม หรือว่าจะต้องประชาสัมพันธ์กันยังไงบ้าง
ครับผมอยากจะให้ ให้มีแบบนี้อีกต่อไปหนึ่งอยากจะให้โครงการนี้เดินต่อไปข้างหน้า
ค่ะ
สองอยากจะให้โครงการนี้มารองรับ ผู้ที่ว่าบำบัด ช่วยเขา ให้เขามีแหล่งหางานทำมีโครงการอะไรมารองรับเขาในเมื่อเขาเลิกจาก ยาเสพติดไปแล้วให้เขา มารับใช้ปกติเหมือนคนทั่วไปก็อยากให้มีหน่วยงานก็มารองรับเรื่องการทำงานของเขาครับผม
ค่ะ และในส่วนของอนาคตค่ะ อยากจะให้ท่านกำนันได้พูดนิดหนึ่งว่า เหมือนปัญหายาเสพติดมันไม่ใช่แค่ห่วงของคนอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แต่ว่าน้องๆเยาวชนที่น้อยกว่านั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกันดูแลยังไงคะสำหรับชุมชนนะคะ
คือตอนนี้สำหรับวิธีป้องกันเด็กๆนะครับที่ผมประชาคมกับชาวบ้าน
ค่ะ
หนึ่งผมอยากให้ครอบครัวนี้ ตก หกโมงเย็นลูกต้องอยู่บ้าน คือทุกคนต้องมีครอบครัวที่ว่าอบอุ่น กินข้าวเย็นตอนตอนกินข้าวเย็นด้วยกันตื่นเช้ากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำงานแยกกันไปทำงาน คือถ้าว่าคนเราถ้าว่า อยู่กันแบบที่ว่าต่างคนต่างอยู่ผมคิดว่าแก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในครอบครัวครอบครัวต้องดูแลว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องกลับมากินข้าวต้องช่วยเด็กเหล่านี้ให้ได้ว่า ถึงเวลากินข้าวต้องให้เขากลับมา
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลูกอยู่ไหนครอบครัวไม่สนใจเลยอันนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้ผมเคยพูดตลอดว่า ครอบครัวต้องอันดับหนึ่งอันดับสองคือ กำนันผู้ใหญ่บ้านและทีมงานที่ว่าเข้าโครงการบำบัดรักษาเนี่ย เขาแค่ประคับประคองให้เลิกแต่ว่าผลสุดท้ายก็อยู่ที่ครอบครัวครอบครัวจะดีหรือจะชั่วต้องอยู่ที่ครอบครัว ว่าจะถึงเวลากินเวลานอนต้องให้เขาถึงกลับบ้านให้ได้ครับผม
ค่ะ เสียงตอบรับของ กลุ่มที่เข้ามาสู่โครงการของเรา ผู้ปกครองสะท้อนยังไง หรือว่าตัวเยาวชน หรือว่าผู้ที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ
คือตอน
เขาสะท้อนยังไงบ้าง
ครับคือตอนนี้เสียงสะท้อนที่ว่าที่ผมพูดไปข้างต้นแล้วว่าคือหนึ่งในเมื่อเขาลดละเลิกได้ต้องหาระบบ หรือว่างานหน่วยงานไหนก็ได้มารองรับเพื่อที่ว่าจะให้เขาทำงานอย่าให้เขาว่างเปล่า ถ้าเขาว่างเปล่าวันใดวันหนึ่งเขาจะหวนกลับไปที่ยาเสพติดอีกเนี่ยผมอยากจะให้วอนไปถึงหน่วยงานรัฐว่าคนที่ว่าร่วมโครงการ บำบัด ถ้าเขาเลิก เลิกได้จริงๆก็ให้หน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วย ดูแลในเรื่องหางานให้เขาทำครับผม
ค่ะ ดีใจไหมคะที่ได้แก้ปัญหานี้ได้
ดีใจครับผมคือ ดีใจตรงที่ว่า มีโครงการเข้ามารองรับ ชุมชนบำบัดเสร็จแล้วก็มีหน่วยงานรัฐมารับรองให้เขามีงานทำอะไรแบบนี้ครับผม
ค่ะ วันนี้ขอบคุณกำนันนะคะ มาพูดคุยกับเราค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่างที่กำนันบอกว่ากลับไปดูตรงจุดของครอบครัวว่าครอบครัว ดูแลน้องๆเยาวชนที่อยู่ในการปกครองอย่างไร และสิ่งสำคัญก็คือการจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาไม่เพียงแค่ครอบครัวหรือชุมชน แต่หน่วยงานภาครัฐค่ะจะต้องส่งไม้ต่อให้กับหน่วยอื่นๆที่บูรณาการร่วมกันให้เขาได้เดินอยู่ในสังคมอย่างภาคภูมิค่ะที่นี่ค่ะสามารถสร้างความยั่งยืนภายใต้โครงการนะคะที่เป็นโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืนค่ะนี่คือความสำเร็จของการขับเคลื่อนไปด้วยกันของคนในชุมชนนั่นเองค่ะครั้งหน้านะคะรายการระเบียงใต้ของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยประเด็นเรื่องไหนนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงท่านกำนันต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ